รู้ลำดับแล้วไงเรารู้รู้ลำดับจากจาก YouTube ที่ท่านอัปโหลดขึ้นไปไอ้คนนี้คนที่หนึ่งที่สองที่ห้าห้าคนแรกของตำบลนี้เรารู้แล้วก็จะเชิญมา ก็จะสัมภาษณ์ เพื่อตรวจสอบเพื่อกรองอีกทีว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่า เพราะเพราะท่านบางทีไม่ไม่ได้ท่านเห็นท่านเห็นเอ้ยมันเป็นเทคนิค ผมไม่ต้องรู้เรื่องมากแล้วผมยิงก่อนอาศัยความเร็วไงผมยิงก่อนผมผมละทั้งที่ไม่ได้รู้เรื่องเลย <laughs> คือจะมาหลอกเรา แต่แต่ท่านก็ได้นะได้ห้าคนแรกไง แต่ว่าพอจะปฏิบัติงานจริงเราก็ต้องสอบสัมภาษณ์เหมือนมาสัมภาษณ์นะเราก็สัมภาษณ์ว่าตัวจริงเป็นยังไงเข้าใจรู้แค่ไหน เออถ้ารู้จริงเออเราก็ เช็คแล้วว่ารู้จริงอ่ะ ก็จะได้สิทธิ์ตามนั้นนะ ก็จะเป็นข้าราชการของ อ่า ระบอบปกครองใหม่ที่อยู่ภายใต้ลัทธิครอบครัวไทยมันมหาอำนาจเลยซึ่งเราจะทำการเมืองโลก เพราะฉะนั้นทุกตำบลต้องตื่นตัวหมดแหละอันนี้ที่ผมเรียนมาอย่างนี้เรียนให้ตำบลตื่นตัว เรียนให้คนเก่งคนฉลาดผู้เชี่ยวชาญชำนาญสาขาต่างๆทุกสาขาทุกอาชีพ ทุกสาขาอาชีพเลยนะมีคนเก่งคนฉลาดทั้งนั้นเนี่ยอยากให้ประเทศไทยเป็นยังไงต้องป้องกันอะไรต้องทำอะไรท่านแจ้งมาเลยมาที่นี่ นะแจ้งมามาร่วมกับขบวนกู้ชาติปักสองเลยนะ แล้วก็อันนี้กองทัพไทยไปเดี๋ยวผมจะบอกกองทัพไทยต้องมีบทบาททำอะไร ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากเป็นเรื่องที่ พลิกโลกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ระหว่างประชาชนกับกองทัพไทยจะพลิกโลกกันเพราะประชาชนก็จะใช้ลัทธิ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจไง อันนี้คือลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจอันนี้คือกองทัพไทยเออสองอันเนี้ย อันนี้เป็นสองสายที่ใช้อำนาจธิปไตยสลับกันสลับกันใช้ เวลาทหารใช้ก็เรียกรัฐประหาร เวลารัฐทหารไม่ใช้ประชาชนก็ใช้เสียงโหวตเวลาเสียงโหวตมีปัญหาแก้ไม่ตกเกิดความยุ่งเหยิงบ้านเมืองทหารก็มาไอ้นี่ก็ไม่ได้ใช้ ก็สลับกันอยู่เงี้ยเออเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเรียนมายังสองสองฝ่ายสองสายนี้ให้ทราบ อีกสองสายก็คือสายคนเก่งคนฉลาด อ่าคนเก่งคนฉลาดผู้รอบรู้ผู้ ผู้ผู้ผู้จับได้ไล่ทันประเทศไทยอ่า ผู้ที่เห็นการไกลประเทศไทยจะสร้างประเทศไทยเป็นยังไงเนี่ยนั่นนะ ท่านก็มาแล้วก็จะมีตำบลแต่ละตำบลคอยตอบสนองท่านเนี่ย เขาท่านพอท่าน ออกนโยบายนี้เสร็จปุ๊บเป็นมติของท่านปุ๊บทุกตำบลต้องปฏิบัติตามหมด ปฏิบัติตามโดยมีทหารจะส่ง มาที่ทุกตำบลตำบลละห้านายทหารก็จะส่งมาเหมือนกันตำบลละห้านายเพื่อฟอร์สให้เป็นไปตาม ตามตามตามขบวนกู้ชาติสองตามคนเก่งคนฉลาดที่มาที่นี่ เพราะนั้นคนเก่งฉลาดมาที่นี่ครับ ท่านแกนนงแกนนำทั้งหลายอยากสร้างประเทศไทยอยากแก้ปัญหาประเทศชาติรวมทั้งพรรคเพิกทั้งหลายที่อยากจะ แก้ปัญหาประเทศชาติไม่ต้องไปเป็นพรรคท่านมาที่ขบวนกู้ชาติสองก่อน มาที่นี่ราคาตัวโอ้โหต้องสี่ร้อยล้านถึงพันล้านต่อคนนะ ต่อคนนะ สี่ร้อยล้านถึงพันล้านแล้วอยู่ในตำแหน่งสิบปีนะ อยู่ในตำแหน่งสิบปีอ่ะแต่ถ้าท่านไปเลือกตั้งนะ ท่านกว่าจะได้เป็นเป็นรัฐบาลโอ้โหสู้กันเลือดตาแทบกระเด็นถูกไหมเออถ้าไปถ้าไม่ทำไปทำโง่ๆผมขอพูดตรงๆนะ ถ้าไปทำโง่ๆขวากหนามลงไปลุย ขวากหนามมันเหนื่อยยากลำบากทำไม ลงไปในโคลนตมเน่าเหม็นเราก็ไม่รู้ข้างล่างมีอะไร มีขวากมีหนามมีหินมีต้น บาดเจ็บกว่าจะเป็นถึงฝั่งเป็นนายกพอเป็นนายก ไม่มีประโยชน์ได้แค่ดุลเดียวทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าคุณมาที่นี่ที่ผมเนี่ยง่ายๆสบายเหมือนผม สร้างโอ้โหบันไดอย่างสวยงามเดินขึ้นไปสง่างามนั่งบัลลังก์ โอ้ได้ตำแหน่งเลยแล้วอยู่ถึงสิบปีแต่นี่อยู่แค่สี่ปีคุณไปทำไม ดังนั้นคนเก่งคนฉลาดคุณ คุณเลิกตั้งพรรคเลย คุณประกาศเลยผมที่คิดจะตั้งพรรคผมยุบประกาศเลยประกาศให้ชาวบ้านรู้เลยที่เคย ออกคงออกข่าวไว้แล้วชาวบ้านรู้จักประกาศยุบพรรคเลย ผมมาฟังเป็นขบวนกู้ชาติสองไปเอาสามดุลด้วย ผมดูคลิปของแอดธรรมดานักอนาคตศาสตร์แล้ว ผมเชื่อมั่นในกลไกนี้เนี่ยท่านเชื่อเส้นทางนี้มาเลยครับ มาเอาหน้าสามดุลท่านจะไปทำไมอ่ะเอาไปเอาดุลเดียวกว่าจะได้ กว่าจะเป็นนายกได้หนึ่งดุลมันแสนสาหัสมันเหนื่อยยากลำบากโอ้โห ลุ่งลิ่งอ่ะกว่าจะเป็น สู้มาง่ายๆเดินขึ้นบันไดผมสง่างามปูพรมให้เลยเนี่ยปูพรมสีแดงอย่างดีแล้วขึ้นมาเลย เพียงท่านมาประกาศนั่นเองท่าน มามาประกาศนั่นเองอ่ะประกาศจุดยืนแล้วประกาศจุดยืนต้องเดินตามนี้นะสี่พิหลักไทยเนี่ยเนี่ย คุณประกาศที่จะนำเนี่ยนำประเทศไทยไปเป็นชาติมหาอำนาจและนำสี่พิหลักไทยไป ไปเป็นมาตรฐานใหม่ซึ่งมันจะเป็นระเบียบโลกใหม่ มันจะเป็นระเบียบโลกใหม่นะที่ผมเนี่ยมามา step สามเนี่ยมันเป็นเดียวโลกใหม่ แต่อันนี้ต้องตื่นกันนะพอนี้ตื่นปุ๊บพอนี้ลงไม้ลงมือทำตามนี้ปุ๊บมันจะส่งผลมายังอันนี้เลย step ที่สามประชาชนกลายเป็นประมุขฝ่ายปกครองเป็นต้นแบบโลกโอ้โหพลเมืองต้นแบบโลกประเทศไทยก็จะเป็นชาติมหาอำนาจเนี่ยมหาอำนาจเลยเออมีสกุลเงินใหม่ของตัวเองเออแล้วก็อันนี้ก็ส่งผลไปยัง อ่าระเบียบโลกใหม่ เวทีโลกอ่ะอ่ะอย่างนี้นะเสร็จแล้วประชากรโลกนี่ก็โอ้ เปลี่ยนเหมือนกันประชากรโลกก็เปลี่ยนเหมือนกันเออ เนี่ยมันเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นั่นเองเพราะว่าผมสร้างระเบียบ อ่าระเบียบโลกใหม่ที่โลกมันกำลังเปลี่ยนกันอยู่เนี่ยซึ่งกลุ่ม เอส ซี โอ เนี่ย เขา มันเขาเพิ่งเขาเขาเขาเพิ่ง เขาเพิ่งสตาร์ทอ่ะเขาเพิ่งสตาร์ทประเทศไทยก็รีบสิครับอย่าช้าเพราะเบอร์สองมาแล้วเบอร์สามต้องตามมาติดเลยแล้วประเทศไทยต้องต้องทิ้งทิ้งตัวตนที่ทำตัวเป็นกลางอ่ะ เราเอาเป็นกลางให้เข้าอเมริกานิดนึงเอาใจอเมริกาหน่อยให้เอาใจจีนหน่อย เอาเราต้องเอาใจสองข้างรักษาความเป็นกลางไว้นะเนี่ยเราจะพูดกันอย่างเงี้ยถูกไหม ไม่ต้องแล้วยุคนี้ท่านไม่ต้องมาทำตัวเล่นตัวแบบนี้ถ้าท่านเล่นตัวแบบนี้ท่านด้อยค่าประเทศเอง ด้อยค่าเพราะเขาจะไม่ให้เกียรติให้ค่าท่านเหมือนท่านเป็นลูกบอลก็เขี่ยไปเขี่ยมา <laughs> เขี่ยไปเขี่ยมาเป็นอะไรนะลิงชิงบอลใช่ไหม <laughs> ท่านประกาศตัวเลยประเทศไทยตอนนี้ประกาศบอกชาวโลกเลย บอกชาวโลกเลยว่าประเทศไทยมีลิขิต ลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจ พอมาถึงยุคเราสิบต้องเป็นชาติมหาอำนาจไอ้ก็ต้องวางรากฐานเป็นชาติมหาอำนาจเพราะนั้นประเทศไทยจะวางรากฐานด้วยการประกาศ สี่พิหลักไทยนำโลกนี่สี่พิหลักไทยนำโลกเป็นมาตรฐานใหม่ของโลก เป็นมาตรฐานใหม่ เป็นระเบียบโลกใหม่ ที่จะส่งผล ส่งผลนะส่งผลให้คนไทย อัปเดตเป็นระบบปกครองส่งผลให้ประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจ ส่งผลให้โลกเข้าสู่โหมดสันติไอ้ตรงนี้เราจะทำเวทีโลกคือต่อไปนี้โลกจะเข้าสู่โหมดสันติเราประกาศโหมดสันติของโลก เออ ประกาศไปแล้วเนี่ยโอ้โหโลกทั้งหลายนี่มันตอนนี้ มันมันทุกคน คิดว่ามันจะเกิดสงครามโลกที่สามใช่ไหมเห็นแนวทางมันแล้ว มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นตามที่ว่านะมันน่าจะ แต่ประเทศไทยมาประกาศทางออกทางเลือกใหม่ทางเดินใหม่ เออ เราเป็นระบบทุนสมมาตรเราไม่ได้ทุนนิยมถ้าทุนนิยมมันจะแข่งขันกันรักษาผลประโยชน์ ทำให้ก่อเกิดสงครามกันอยู่เนี่ยถ่วงดุลกันด้วย นะเป็นแบบนี้ นะเป็นอย่างนี้นะ แต่ประเทศไทยจะประกาศพื้นที่ใหม่ ของโลกเป็นพื้นที่ปลอดภัย ประกาศแล้วการันตีไม่มีสงครามโลกครั้งที่สามเพราะไม่มีรัฐบาลเอง ไอเนี้ยที่มันไม่มีสงครามโลกที่สามก็เพราะมันไม่มีรัฐบาลดังนั้นมันจะจบยุครัฐบาล ไอ้ตรงนี้เราจึงเป็นประกาศต่อเวทีโลกนี่เนี่ยไอ้ stage สามและอันที่สามเนี่ย เราประกาศต่อเวทีโลก ไม่มีสงครามโลกที่สามเพราะมันไม่มีรัฐบาลเพราะประชาชนปกครองตนเอง เออคนไทยเนี่ยปกครองตนเองเออเนี่ยเข้าใจไหม เออประเทศไทยก็เลยกลายเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรม เมื่อเป็นมหาอำนาจสันติธรรมก็ประกาศไปเลยโลก รับสมัครชาติสมาชิกอันเนี้ยประกาศต่อเวทีโลกรับสมัครชาติสมาชิกการันตีไม่มีสงครามโลกที่สามและการค้าแล้วไม่มีสงครามการค้าเพราะประเทศไทยจะไปทำการค้าแบบใหม่ทุนสมมาตรโดยคนไทยโดยส่งออกคนไทยอ่ะ ไปลงทุนในประเทศนั้นเลยเราไป เราไปสร้างเมืองใหม่คือประเทศไทยต้องสร้างเมืองใหม่ พูดง่ายประเทศไทยเนี่ยเอาเอาพูดพูดง่ายสมมติสงครามโลกครั้งที่สามเกิดนะ บ้านเมืองพังหมดใช่ไหมมันก็ต้องสร้างเมืองใหม่ใช่ไหมเออนั่นแหละคือหน้าที่ของประเทศไทยประเทศไทยข้ามช็อตไปเลยข้ามไอ้สงครามทำลายล้างครั้งที่สาม ไปบูรณะประเทศขึ้นใหม่เข้าสู่โหมดสันติเหมือนสงครามโลกที่สองจบแล้วเนี่ยต่อไปโลกสันติธรรมโลกสงบสุขสันตินั่นแหละประเทศไทยอยู่ตอนที่มันสงครามมันจบแล้วแต่ที่นี่ไม่ต้องให้มันสงครามมันมันเกิดและรอให้มันจบไม่ต้องรอให้มันเกิดและไม่ต้องรอมันจบ เพียงแต่เลือกเส้นทางของประเทศไทยเท่านั้นเองโลกเข้าสู่โหมดสันติเลยดังนั้นโลกทั้งใบจะเฮ้ชโยดีใจมีทางเลือกทางเดินทางออกใหม่แล้วนะอย่างเงี้ยมันก็ทำให้มนุษย์เนี่ยอันที่สี่เนี่ยมนุษย์มนุษยธรรมเนี่ยมนุษยชาติเออมนุษยชาติเนี่ย มีความเป็นอยู่อย่างโอ้โหแบบผาสุกเข้าสู่โหมดสันติ มนุษยชาติเนี่ยอันนี้มนุษยชาติเสียเนี่ยอันนี้คนไทยนี่ประเทศไทยอันนี้เวทีโลก อ่าอันนี้มนุษยชาติจะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นั่นเอง จะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เป็นการปฏิวัติที่แท้จริงอันสุดท้ายเนี่ย stage สามอันสุดท้ายนี่คือ คือคือหัวใจเลยคือ ปฏิคือคือคือประชาชนเนี่ยปฏิวัติไลฟ์สไตล์ตัวเองไง ไม่มาทำงานเป็นแรงงานเป็นทาสในระบบทุนนิยมแล้วไงไม่ไม่ไม่เพราะยุคนี้มันมีหุ่นยนต์มี robot มันมี เอ ไอ ทำ automate ได้ คุณก็ให้ robot มันทำสิครับให้รวมพวก robotic ทั้งหลายมันทำประชาชน แทบไม่ต้องไปทำอะไรมัน งานซ้ำๆตรงนั้นละแต่ประชาชนจะทำงานของมนุษย์ เอาอีกแบบหนึ่ง ทำงานไม่ต้องน้อย ทำงานไม่ต้องแปดแปดแปดสามแปดที่นี่ใช้หกสี่หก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  หกโมงเช้าถึงเที่ยงเที่ยงถึงหกโมงเย็นหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเราจะมีการทำงานอยู่สามรอบนี้เท่านั้น หกหกทุกคนทำงานแค่หกชั่วโมงไม่ต้องแปดหกชั่วโมง แล้วหกชั่วโมงทำงานน้อยเพราะมีหุ่นยนต์มี robot มาแทนมี robotic มี เอ ไอ มัน automate ให้ ท่านทำงานเพราะว่าเพื่อทำงานสามชั่วโมงอ่ะเอาคนละครึ่งกับไปพวกนั้นนะทำงานสามชั่วโมง น้อยไหมเห็นไหมปกติท่านงานทำงานแปดหรือไม่ก็สิบหรือไม่สิบสองนะทุกวันเนี้ยทำงานกันอยู่เนี้ย แปดสิบกับสิบสองแล้วแต่อาชีพ แต่ต่อไปทำงานสามชั่วโมงเห็นภาพเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อต้องการให้ท่านอ่ะ มองตัวเองมีเวลาให้ตัวเอง ที่นี่ต้องการให้ประชาชนเนี่ยมีเวลาตัวเอง เดินทางท่องเที่ยวชื่นชมธรรมชาติชื่นชมศิลปะ ชื่นชม ความงาม อะไรเนี่ยมันคือคือไม่ใช่มาอยู่ในความขัดแย้งโลกเข้าสู่โหมดสันติ เพราะเป็นช่วง ช่วงยอดชฎาของ ศาสนาพุทธนั่นเองเป็นช่วงสูงสุดของศาสนาพุทธเพราะนั้นศาสนาพุทธจึงต้องประกาศ โหมดสันติให้กับโลกเพื่อเป็นทางเลือกให้กับโลกนั่นเองอันนี้คือบทบาทประเทศไทย เพราะฉะนั้นต้องแจ้งให้ แจ้งต้องเรียนมายังทั้งสี่นะเรียนคนไทยเรียนกองทัพไทย เรียน พวกคนเก่งคนฉลาด ของประเทศไทยคนเก่งคนฉลาดของประเทศไทยนะ แล้วก็เรียนไปยังตำบล ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าของตำบลทั้งชายและหญิงเนี่ยเรียนมายังสี่เรียน นะ เพื่อให้ได้สี่ผลที่ตามมาคนไทยเป็นประมุขปกครองต้นแบบโลกนะ อันนี้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศมหาอำนาจ ถือดุลที่สามของโลกเออเนี่ยเป็นดุลที่สามของโลกประเทศมีวุฒิจะเกรงใจ เพราะนี่ไม่มีรัฐบาลไง <laughs> ไม่มีรัฐบาลนะมันจะไม่ก่อสงครามนะเออ อันนี้นะจะไม่มีรัฐบาลได้ยังไงประเทศที่มีรัฐบาล อย่างอเมริกาเงี้ยก็จะทำไงอ่ะเออไม่มีรัฐบาลนี่เป็นยังไงอ่ะเราลองนึกภาพอเมริกาไม่มีรัฐบาลอ่ะ เป็นยังไงประชาชนเขาประชาชนก็มาเอานี่ไงไลฟ์สไตล์นี่ไงประชาชนปฏิวัตินี่ไง ปฏิวัติไลฟ์สไตล์ผมจึงบอกว่างานผมเป็นงานเทียบได้กับยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมที่มันหมดยุคกษัตริย์อ่ะแล้วมันมามียุครัฐบาลไงแต่ต่อต่อไปนี้จะหมดยุครัฐบาลงานผมจะทำให้หมดยุครัฐบาลเพราะเกิดการปฏิวัติไลฟ์สไตล์ประชาชนนั่นเองประชาชนจะปกครองเองอ่ะเออไม่เอาแล้วฉันไม่เป็นทาสทุนนิยมแล้ว ไม่ไม่บอไม่อยู่ภายใต้มันเล่นเกมเงินกันเนี่ย แล้วช่วงนี้เดือนกันยานี่เฟดของอเมริกามันจะต้องประกาศขึ้นดอกเบี้ยหรือคงดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยไม่ว่าจะไหนสามอันเนี้ยทั้งขึ้นทั้งล่อง กระทบโลกหมดมีปัญหาหมดมันมาถึง มันถึง โรคป่วยอ่ะ ประชาชนไม่ต้องการอยู่ภายใต้ได้รับผลกระทบของไอ้พวกนี้อย่างว่าขึ้นลงไม่ตะบงเบี้ยประชาชนปลดแอกมาใช้มาตรฐานใหม่ของประเทศไทยเนี่ยทั้งโลกจะมาใช้มาตรฐานประเทศไทยเรียกว่าสี่เป็นหลักไทยนี่ไงสี่เป็นไทยมันจึงเป็นนำโลกไงมันจึงคือระเบียบโลกใหม่ ระเบียบโลกใหม่ก็คือประชาชนต้องปฏิวัติไลฟ์สไตล์ตัวเองอ่ะอันนี้เนี่ยเอาแค่ประชาชนต้องการปฏิวัติไลฟ์สไตล์ตัวเองแค่นี้โลกก็เปลี่ยนกันเยอะแยะมากมายแล้ว นี่คืออาวุธของประเทศไทยนะ เราเป็นประเทศมหาอำนาจด้านสันติธรรมเราไม่ต้องมีขีปนาวุธ ไม่ต้องขีปนาวุธทุกคนจะคิดสมองว่าประเทศมหาอำนาจมันต้องมีอาวุธด้วย ประเทศไทยไม่ต้องมี เรามีสี่พิหลักไทยเนี่ยเป็นอาวุธ ในสี่พิหลักไทยมันจะเป็นเน้นเรื่องวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ วัฒนธรรม มารยาท การเข้าสังคมการอยู่กันอย่างสมดุล พืชพันธุ์ธัญญาหารอาหารเป็นครัวโลกประเทศไทยต้องเป็นครัวโลกมีองค์การความมั่นคงทางอาหารเกิดขึ้นส่งอาหารวันหนึ่งส่งอาหารให้ทุกคนทั่วโลกหนึ่งมื้อ ประเทศไทยรับผิดชอบส่งอาหารหนึ่งมื้อนะ ทั่วโลกเลยเราจะไปจัดตั้งทุกประเทศเลย โดยใช้ประเทศชาติสมาชิกให้ดูก่อนแล้วประเทศอื่นก็จะเอาตาม ประเทศไทยรับผิดชอบอันนี้เพราะฉะนั้นประเทศไทยจะดูแลเรื่องอาหารดูแลพื้นที่สีเขียว อันนี้มันเป็นอย่างนี้เป็นเน้นตรงนี้ประเทศไทยจะเป็นอย่างนี้เออ เอาเป็นเน้นตรงนี้นะแต่พวกทุนนิยมมันจะเป็นเน้นอีกแบบหนึ่งเน้นระบบการค้าขึ้นภาษีภาษีเน้นความมั่นคง เน้นอาวุธเพราะมันจะต้อง เอาทหารมาสู้กันเพื่อขายอาวุธขายอาวุธเงินเงินขายอาวุธมันได้เงินเยอะมากไงมันก็ทำกิจกรรมนี้อยู่ไม่รู้จบ นะมันทำกิจกรรมให้เกิดความขัดแย้งอยู่ตลอดเพื่อขายอาวุธไงอันนี้ก็ นั่นแหละคือโลกของไอ้นั่นอะโลกทุนนิยมเป็นอย่างนั้นมันมีหน้าที่สามาน นะมันทำให้คนกดคนแล้วมันก็ขายของขายอาวุธแล้วมันก็ในเศรษฐกิจมันก็ทำเงินเฟ้อ ประชาชนเหนื่อยยากลำบากทำงานนะประชาชนไม่เอาแล้วจบหมดยุค มันจึงหมดยุครัฐบาลไงต่อไปเข้าสู่ยุคประชาชนปกครองตนเองโดยรัฐที่ครอบครัวไทยมหาอำนาจนำเสนอด้วยสี่พิหลักไทย ดังนั้นคนไทยต้องทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างต้นแบบโลก เห็นนี่เห็นภาพหรือยังเห็นภาพสาม stage หรือยัง stage แรกนี่ผ่านแล้วนะผมนะ ตกผลึกแล้วแล้วผมส่งเอาลิงก์ไว้ให้ผมทำมาตั้งนานแล้ว นะ ทำมาตั้งนานแล้วนะก็ควรจะ เกิดได้ทีนะ มาถึงยุครอสิบเพราะว่าเหตุที่ต้องเกิดเพราะว่า องค์คาพยพของรอเก้าเนี่ยหมดเมื่อเมื่อนายกตู่หมดแล้วหมดฤทธิ์หมดเดชไง เหลือแต่ไอ้พวกพรรคการเมืองก็จะหมดฤทธิ์หมดเดชเหมือนกันประชาชนเบื่อเอือมระอาหมดแล้วพวกงั้นมันจบยุคมาแล้วองค์คาพยพที่อยู่เกิดในยุครอเก้ามันก็จะหมด พอหมดพวกคราวนี้ยุครอสิบก็เริ่มเกิดแล้ว ผมก็มาประกาศตรงยุครอสิบถึงเริ่มเกิดนี่แหละครับนะ อ่ามัน มันเป็นจังหวะแล้วแล้วอย่างโลกมันก็เปลี่ยนพอดีเลย ไอ้เวทีโลกก็ เอส ซี โอ ก็เกิดนะ ดุลที่สองเกิดเพราะดุลสองเกิดดุลสามก็ต้องมาเลยครับเนี่ยประเทศต้องรีบประกาศเป็นดุลที่สามเป็นชาติมหาอำนาจไปถือดุลที่สาม ประกาศสี่เป็นหลักไทยนำโลกนี่เลย ถ้าท่านไม่ประกาศผมท่านยังจะทำตัวเออเอาใจอเมริกันหน่อยเอาใจจีนหน่อยทำตัวเป็นกลางนะแต่ถ้าทำตัวแบบนี้ทำลิงหลอกเจ้าสองหุ่นนกสองหัวเนี่ย ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีแล้วหมดสภาพมันใช้ในยุคนี้ไม่ได้ ยุคนี้คุณต้องประกาศเป็นชาติมหาอำนาจไปเทียบได้กับอเมริกาเทียบได้กับกลุ่ม เอส ซี โอ ที่กำลังเปิดตัวอยู่เนี่ยเพราะเราเป็นดุลที่สามเหมือนกันมหาอำนาจเหมือนกันแล้วเรามีมาตรฐานใหม่ เป็นระเบียบโลกกันใหม่ถามว่าโลกจะเอาไหมระเบียบโลกเนี่ย ประกาศเป็นโลกทั้งใบดีใจโอ้โหสรรเสริญดีใจแซ่ซ้องสรรเสริญชื่นชมประเทศไทยโอ้โหอยากได้อยากมีมีทางออกหายใจโล่งสะดวกเลยทั้งโลกจะเป็นอย่างนี้เลยประกาศสิครับ อืมประกาศสิครับ ผมมาประกาศ ตัวแต่เป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดของประเทศไทยเนี่ย เทียบเอาผมไปเทียบกับนายกผู้นำประเทศไทยคือนายกอนุทินเอาไปเทียบกันนะ ระหว่างอนุทินกับอธิเมธนะ ผมเป็นชื่ออธิเมธอรุณโรจน์กีรติ นะเป็นชาวบ้านไปตรวจสอบการเงินผมได้แล้วท่านจะสงสารผม เมตตาผมเพราะว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะ ท่านจะสงสารเพราะผมเป็นสวมีเงินเดือนหกร้อยบาท หกร้อยบาท พอปีหน้าผมก็ได้เจ็ดร้อยแล้ว มันไม่พอหรอกครับหกร้อยนี่เน็ตจะไปละสี่ร้อย เหลือสองร้อย ท่านคิดว่าจะกินอะไรอ่ะเออนั่นแหละไอ้ทุกวันมีชีวิตอยู่ก็มาเฝ้าตึกให้เขา ตอนนั้นเด็กแล้วก็ได้ค่าอาหาร รายได้ไม่มีตึกเขาก็แย่เพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่ไงมันปิดร้านไปหลายร้านนะ ร้านนี้ก็จะปิด ปิดร้านนี้ก็จะปิด จะปิด นะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่มีรายได้ก็แค่อยู่ไปเฝ้าตึก ท่านสักไปเช็คการเงินได้เลย แล้วถ้าไปเช็คเลขที่บ้านนะต้องไปแจ้งก่อนนะผมไม่ได้อยู่บ้านนั้นนะ เลขที่บ้านที่ผมอยู่อ่ะ อ่าเพียงแต่ว่าแฟนผมอะภรรยาผมอะเอาชื่อไปใส่ไว้ในกรุงเทพอะผมเป็นคนต่างจังหวัด ชื่อไปใส่ในกรุงเทพนั่นแหละครับ แต่ไม่เคยไม่ได้เกี่ยวข้องกับบ้านหลังนั้นคือไปใส่ไว้ไม่ได้ไปอยู่ไปทำไม่เกี่ยวข้องเพราะนั้นไปเช็คที่บ้านนั้นจะไม่เกี่ยวกับผมแจ้งไว้อ่าเพราะท่านจะไปเช็คแน่นอน ไม่เกี่ยวแจ้งไว้ด้วย <laughs> แล้วชื่อที่เปลี่ยนก็เพราะว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันแย่อย่างงี้วะไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ เขาว่าดีก็เอามาเปลี่ยนชื่อก็เลยเปลี่ยนตามว่ามาเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วจนเออไม่ต้องเปลี่ยนละพอละจบตรงนี้เพราะนั้นชื่ออธิเมธเอาชื่ออธิเมธไปเทียบกับอนุทิน ระหว่างอธิเมธกับอนุทินเนี่ย สองสายเนี่ย มาประกาศเป็นผู้นำอีกสายหนึ่งประกาศเป็นผู้นำโดย โดยได้การรับรองถูกไหมเพราะมีการรับรองอยู่แล้ว นะพระมหากษัตริย์ยังไงก็ลงพระบรมฤทัยถูกไหม ของผมเนี่ย ก็ได้รับการรับรองเหมือนกันพระบรมฤทัยก็ลงเหมือนกันแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้รับรองไงแต่ว่าผมประกาศให้เห็นว่ามันมีอีกเส้นหนึ่งนะ เส้นหนึ่งประชาชนมีสองเส้นทางเลือกแล้วนะ ปกติท่านไม่มีนะ ท่านต้องรู้ต้องสำนึกตัวด้วย ต้องสำเนียกและสำนึกตัวเองด้วยรู้ตัวด้วยว่าเฮ้ยเราไม่มีทางเลือกเลยเว้ยเราได้อนุทินก็ต้องอยู่กับอนุทินไปมันจะลากไปไหนก็ เป็นเวรเป็นกรรมนะท่านทำใจกันอยู่แล้วเออคนด่ามันก็เท่านั้นลงถนนก็เท่านั้น ท่านก็เบื่อแล้วไม่อยากไปแล้วถูกไหมฮะเบื่อเอิมและอาแล้วกันเมืองการเมือง เพราะนั้นเออแล้วแต่มันจะพาไปไหนเพราะนั้นมีทางเลือกนะครับถูกไหม ท่านยอมยอมยอมรับชะตากรรมแต่ผมมาประกาศทางเลือกใหม่อันนี้ต่างหาก ท่านต้องตื่นตัวทั้งประเทศเลยนะผมจึงเรียนมายังสี่นี่ไง stage สองเรียนมายังคนไทย เรียนมายังกองทัพไทย เรียนมายังคนเก่งคนฉลาดทั้งหลายเนี่ยอ่ะเรียนไปยังทุกๆตำบลเนี่ยจัดตั้งองค์การบริหารอำนาจได้แล้วตื่นตัวได้แล้วเออเส้นทางผมนี่คือเส้นทางใหม่ ที่คุณทำได้เลยเพราะเส้นทางนี้จะทำการเมืองโลก ส่วนอนุทินนั่นน่ะเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยพวกไงเขาก็โดนลงไปในบ่อน้ำเน่าอ่ะ เหมือนพรรคการเมืองทั้งหลายจะไปคิดจะไปเลือกตั้งอ่ะนั่นแหละคุณก็โดดลงไปในบ่อน้ำเน่าทั้งรู้มันเน่ามันเหม็นคุณก็กระโดดเข้าไปคุณหวังว่าคุณจะไปกำจัดน้ำเน่าน้ำเหม็นนี้ โอ้แต่มันเน่าเหม็นมันใหญ่เหลือเกินมันสะสมมาตั้งเก้าสิบสามปีมันใหญ่กว้างใหญ่แค่ไหน ถ้าลงไปก็โอ้โหกว่าเหนื่อยยากลำบากกว่าจะไปถึง อาจจะไปถึงวาล์วก็ได้สมมติท่านลงไปในอ่างนี้เน่าท่านต้องไปเจอวาล์วตัวหนึ่งท่านจะเปิดวาล์วให้น้ำมันเน่าออกไป กว่าท่านจะได้ตำแหน่งเป็นผู้เปิดวาล์วเปิดปิดวาล์วก็คือได้ตำแหน่งนายกอ่ะ ท่านกว่าจะไปถึงก็ยากสาหัสใช่ไหมถึงไม่ไปถึงท่านก็อ้าว มีแค่ มีอะไรนะ มีแค่กุญแจอันเดียวมั้งเออมีเครื่องมือแค่อันเดียวเนี่ยก็คือมีดุลเดียวเนี่ยคุณแก้อะไรไม่ได้นะคุณไปเอาไอ้ดุลที่สองอ่ะไปเอาที่รัฐสภา กว่าคุณจะได้มาอีก แล้วมันก็ คือเหนื่อยยากลำบากแสนเข็ญแล้วมันไปทำไม เสียเวลา ไม่ทันโลกไม่ทันยุคอ่ะ คุณเดินในโลกยุคเก่ายุคน้ำเน่าอ่ะ คุณทำไมไม่มาที่ผมอ่ะเออเนี่ยทางมันมีแค่สองทางนั่นเอง ระหว่างเลือกอนุทินกับเลือกอธิเมธแค่นั้นเอาไปพูดกันอย่างนี้ทั้งบ้านทั้งเมือง ระหว่างเลือกอนุทินกับเลือกอธิเมธคุณจะเลือกใคร เป็นผู้นำทั้งคู่แต่อธิเมธประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด แล้วไปทำการเมืองโลกเออเนี่ยเนี่ย ก้าวอนุทินประกาศอะไร มีหรือยังนโยบายอะไรมียังแผนยุทธศาสตร์ยุทธวิธีมีไหม ผมมีเรียบร้อยเลยยุทธศาสตร์ยุทธวิธีแผนปฏิบัติหนึ่ง สอง สาม กลยุทธ์เทคนิคทั้งหลายที่นี่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เข้าใจยังที่นี่พร้อมแล้วแต่อนุทินยังไม่มีอะไรแล้วคอรมอยังไม่มีเลย ผมแม้ถึงแม้ผมไม่มีคอรมอคือคืออันนี้ คือเนี่ยคนเก่งคนฉลาดผู้รวบรู้ทั้งหลายยังไม่มา อันนี้คือคือทีมขบวนกู้ชาติหลักสองนะ ขบวนกู้ชาติสองมีสิบทีมแต่ละทีมเรียงร้อยต่อกันเรียกขบวนกู้ชาติหลักสอง อ่าและเมื่อเป็นทีมสิบแล้วจะได้ฐานะเป็นคณะรัฐาธิปัตย์พอจะได้อำนาจสามดุลจากประชาชนประชาชนส่งใบแสดงเจตจำนงมอบอำนาจให้ สองปีแรกประชาชนมอบอำนาจให้สิบทีมเนี่ยไปก่อน แล้วประชาชนสองปีเนี่ยจะทำการเรียนรู้ประเทศไทยฝึก skill เรียนรู้ประเทศไทยฝึก skill ใช้เงินยี่สิบล้านบาท เพื่อไปไปลงยังประเทศไปสร้างประเทศอื่นคือคนไทยต้องฝึก skill เพื่อไปสร้างประเทศอื่นนะที่เป็นชาติสมาชิก ให้เขาเจริญมั่งคั่งอยู่ในมาตรฐานระเบียบโลกใหม่ของเราที่ประเทศไทยประกาศสี่พิหลักไทย เราประกาศระเบียบโลกใหม่นะครับ คนประเทศไทยส่งออกคนไทยนะไม่ต้องออกสินค้าไอ้สินค้าที่ประเทศไทยส่งออกเป็นสินค้าของคนรวยประชาชนไม่ได้เลยเลยผมเป็นตัวแทนประชาชน เพราะนั้นผมต้องเน้นประชาชนอัปเดตประชาชน ไประดมทุนได้เป็นหมื่นล้าน เป็นตั้งแต่ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านอ่ะเนี่ยประชาชนคนจนสามารถที่จะระดมทุนได้ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแล้วแต่สเกลที่เขาเรียนที่เขาอยากจะฝึก ไปได้เลย ไปต่างประเทศไปสร้างเมืองใหม่นะ ไปสร้างเมืองสี่สไตล์อ่ะนะเป็นแบบนี้นะฮะ ภาพนี้จะเห็นว่าอยู่ตรงหน้าห้องน้ำเนี่ยผมอยู่เนี่ย เออผมก็จะพูดถึงหน้าห้องน้ำเนี่ยคือภาพนี้มีความหมายหมดที่ผมนั่งเนี่ย ทำไมมานั่งหน้าห้องน้ำเนี่ยคือหน้าห้องน้ำมันจะมีกระจกนะเนี่ย ผมจะสั่งไว้ที่กระจกมันเนี่ยกระจก เห็นไหมกระจกเนี่ยนี่กระจกเออ ทุกห้องน้ำมีกระจกหมดนะ ไอ้ห้องไอ้กระจกเนี่ย นะ ผมจะเดินไปที่กระจกเลยก็ได้เอาอย่างเงี้ยเดินไปเลยดีกว่า <laughs> ทำไมต้องสั่งไว้ที่กระจกก็เพราะว่า ผมจะสั่งไว้ว่าถ้าใครไม่ อัปเดตตัวเองนะ ไม่อัปเดตตัวเองนะ ไม่อัปเดตเป็น Sodabaan_Tippatai อ่ะ ไม่อัปเดตแล้วกระจกจะถามกระจกทุกบ้านจะถามไม่ว่ากระจกแต่งตัวหรือกระจกห้องน้ำแล้วกันแล้วแล้วแต่ กระจกจะถาม ว่าท่าน ตกลงท่านเป็นไอ้สี่จันไรแห่งชาติ หรือท่านเป็นสี่อภิรักษ์ไทยนำโลกกระจกจะถาม ท่านตอบแทนคุณแผ่นดินอย่างพูดง่ายกระจกจะถามท่านได้ตอบแทนคุณแผ่นดินยัง ถ้ายังเป็นไอ้สี่จันไรแห่งชาติ แต่ถ้าท่านส่งใบแสดงเจตจำนงแล้ว ท่านเป็นสี่พิลักษ์ไทยนำโลก ท่านต้องตอบแทนคุณแผ่นดินอย่างนี้กระจกจะถามทุกวันตอบแทนคุณแผ่นดินหรือยัง เป็นคนไทยตัวจริงหรือยัง อ่าเป็น Sodabaan หรือยัง อ่า Sodabaan_Tippatai หรือยัง เมื่อเป็นแล้วส่งใบแสดงเจตจำนงกระจกจะถามต้องส่งส่งว่าอย่างถ้าไม่ส่ง กระจกจะชี้หน้ามาเลยจะด่าคุณเลยมันจะก้องในหัวคุณเลยนะ ไอ้สี่จรัยแห่งชาติคุณเป็นไอ้สี่จรัยแห่งชาติจรัยที่หนึ่งคืออะไรจรัยที่สองคืออะไรเดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้างในผมอธิบาย ท่านจะเป็นสี่จรัยนะภูมิใจไหม <laughs> ท่านจะต้องบอกกระจกว่าเอ้ย ท่านต้องกล้าสบตามองกระจกไอ้กูกูส่งแล้วเว้ยใบแสดงเจตจำนง กูเป็นนี่สี่พิลักษ์ไทยนำโลกกูจะไปนำโลกกูจะไปนำโลกอ่าเป็นต้นแบบโลกพลเมืองต้นแบบโลกเว้ยไอ้กูนำโลก คุณกล้าเผชิญกระจกก็แสดงว่าคุณมั่นใจแล้ว ทีนี้เข้าใจยัง ผมสั่งไว้ที่กระจกเพราะว่าลัทธิผมเป็นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ทุกครอบครัวมีกระจกไว้ส่องตัวตน สะท้อนตัวตนว่าเป็นไอ้จันไรหรือเปล่า หรือเป็นคนไทยตัวจริงอ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกบ้านฮะ คุณหนีไม่รอดหนีไม่พ้นนะ ถึงถ้าบ้านคุณไม่มีคุณไปไหนเจอกระจกคุณต้องสะดุ้งหมด กระจกจะถามเลยถามทันทีเลย เมื่อไหร่ท่านเห็นหน้าตัวเองอ่ะมันถามท่านเลย นะ ว่าท่าน ส่งไปแสดงเจตหรือยังเลิกเป็นไอ้จันสี่จันไรแห่งชาติหรือยัง อัปเดตไปเป็นสี่พิลักษ์ไทยยังนำโลกนะด้วยการสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย นะท่านก็มีค่าตัวเป็นมนุษย์ทองคำอ่ะ ตัวท่านจะเป็นทองคำเลยนะครับท่านเดินไปไหนเนี่ยเอา iris code ของท่านอ่ะมองปุ๊บ เป็นเงินออกมาได้เลยเป็นเงินสดออกมาเลย พอจะนึกภาพไหมถ้าเดินไปที่ไหน มองปุ๊บ เป็นเงินได้เงินสดเลยเออหรือไม่ก็จ่ายเงินได้เลยนะ เข้าใจไหม นี่แหละเพราะนั้นต้องทำไมอัปเดตตัวเองเป็น Sodabaan_Tippatai ครับเลิกเป็นไอ้สี่จันไรได้แล้ว เอาละผมทิ้งไว้ให้คบคิดกันแค่นี้ หวังว่าสื่อทั้งหลาย stage สองนะอันที่สามที่สื่อคนเก่งคนฉลาดทั้งหลาย นำงานของผมเนี่ยไปอธิบายเผยแพร่ชาวบ้านเข้าใจได้ได้รู้ได้แล้วว่า บัดนี้ประเทศไทยมีทางเดินใหม่แล้ว โดยปกติท่านไม่มีทางเดินนะครับจำไว้ไม่มีทางเดินท่านจำเป็นต้องอยู่กับอนุทินไป แต่คราวนี้มีอธิเมธมาแล้วครับ อธิเมธอรุณโรจน์กีรติ จะมาสร้างรุ่งอรุณของประเทศไทยให้รุ่งโรจน์และมีชื่อเสียงเป็นกีรตินั่นแหละอรุณโรจน์กีรตินามสกุลใหม่ของผมนะ ก็ให้ประชาชนไปเลือกเอาจะเลือกเส้นทางอธิเมธอรุณโรจน์กีรติหรือจะเลือก อนุทินชาญวีรกุล ก็ไปเลือกเอาสองเส้นทางนี้ หวังว่าคงได้รับการเปิดเผยนะครับ เอาละผมแอดธรรมธิปไตย นักอนาคตศาสตร์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อาณาจักรของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเพื่อสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจ เป็นที่พึ่งของโลกในยุค เอ ไอ ขอเชิญครับที่นี่ยินดีต้อนรับ สวัสดีครับ